บทความเรื่องเติบโต บทความโดยแอดมินปองเปรมา จากกลุ่มผู้อ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้า ในการดำเนินชีวิต ความกลัวเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องตนเองจากอันตราย มันเป็นข้อดี แต่มันยากกับการมีเสรีภาพอย่างแท้จริง นับตั้งแต่คำสอนแรกที่ว่า เราเกิดมาเพื่อใช้กรรม หรือเราคือผลของบาปกำเนิด การต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับความเชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรและมารซาตานอยู่ตลอดเวลา เป็นสิ่งที่เรายอมรับแต่โดยดี ทั้งยังเห็นด้วยว่านี่แหละคือผลของความยุติธรรม หรือที่น่าเศร้าพอๆกัน สมาพันธ์ของผู้ดูแลจักรวาลโดยมหาเทพและเอเลี่ยนกำลังจัดระเบียบพลังงานดาวเคราะห์ขึ้นใหม่ด้วยภัยพิบัติเพื่อคัดกรองผู้มีบุญ มันเป็นความเชื่อแบบศาสนารวมกับนิยายวิทยาศาสตร์ ที่รัก พระเจ้าคืออะไรหรือ มีผู้ที่ใหญ่กว่าพระเจ้าหรือ และพระเจ้าที่สร้างเอกภพขึ้นมา ต้องให้มหาเทพดูแลจัดการดวงดาวให้หรือ นั่นมันเป็นความคิดแบบบริษัทมนุษย์จ้ะ อะไรคือความสมเหตุสมผลของแนวคิดนี้ ในโมงยามนี้พวกเราส่วนใหญ่อยู่บ้านกับครอบครัว อาจจะอ่านหนังสือ ทำงานอดิเรก สวดมนต์อธิษฐาน ทำสมาธิ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ดี ด้านตรงข้ามของความกลัวก็คือความรัก การปกป้องตนเองจากโรคภัยก็เป็นความรักในชีวิตอยู่แล้ว และต้องรักให้มากขึ้นกว่าที่เคย รักนำไปสู่ความกลัว และกลัวนำไปสู่ความรัก วนไปแบบนี้กับผู้ที่ยังเป็นนักเรียน สำหรับครูรุแล้ว เขามีเพียงคำตอบเดียวในทุกเหตุการณ์ คือรัก รักทุกสิ่งที่ชีวิตได้มอบให้ แล้วเราจะรักสภาวะการขณะนี้ได้อย่างไร ครูรุเขามองความทุกข์ว่าเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งการเติบโตขึ้นของตัวตนภายใน ดังนั้นครูรุจึงขอบคุณความทุกข์นั้นด้วย แล้วเติบโตขึ้นในด้านไหน ความเจ็บป่วยมีพระคุณอย่างไรหรือ เติบโตด้านจิตใจคือคำตอบ การวิวัฒน์ทางจิตวิญญาณ หมายถึงการมีความคิดที่สูงส่งขึ้น เราวางใจในน้ำพระทัยของพระเจ้าได้แค่ไหน การวางใจที่มาก หมายถึงสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น เรายอมรับด้วยใจอันสงบได้ไหม หากเราป่วย ยอมรับว่านี่คือของขวัญที่ช่วยปลดเปลื้องดวงวิญญาณจากพันธนาการอันหนักอึ้งแห่งกายนี้ เราเห็นใจในผู้อื่นที่กำลังหวาดกลัวได้ไหม อภัยให้ในบางสิ่งที่เขาทำ เราจะแสดงออกถึงด้านใดของตนเองออกมา เราจะคิดว่าตนเองเป็นภาพสะท้อนของพระเจ้าผู้เปี่ยมรักและแบ่งปันสิ่งที่มีให้กับผู้ที่ยังขาดแคลนด้วยความอ่อนโยนหรือไม่ และเราจะช่วยพวกเขาด้วยวิธีใด เราประเมินว่าเมื่อจบสภาวะการนี้ เราจะเปลี่ยนไปมากหรือน้อย สวรรค์มิได้ลงทัณฑ์ผู้พ่าย และคัดสรรผู้รอด เราที่ลิขิตชีวิตให้ตนเอง โลกมายาใบนี้กำลังแสดงถึงสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ด้วยการปลุกเร้าจิตสำนึกแห่งความรักภายในเราให้ตื่นขึ้น จงมองให้ไกลออกไปถึงความเปลี่ยนแปลงนี้ สังเกตตนเองและผู้อื่น พวกเรากำลังเติบโตขึ้น กลางห้วงราตรีกาลที่อึ้งอึงด้วยพายุ จงจุดประทีปของท่านให้สว่างเรืองด้วยความรัก ด้วยว่าพระเจ้าคือจุดหมายนั้น จงตามเสียงเรียกของพระองค์ไปในนิเวศสงัด ขอบคุณบทความจากแอดมินปองเปรมา แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้านะคะ สวัสดีค่ะ